อวตารขับวิน ไอเหี้ยสองตัวนี่ถ้าตบ
กระบวนท่าที่หนึ่งระบำชาวเกาะอากาศะแกไม่รอดแน่
มึงหัวเราะเหี้ยอะไรไม่เคยเห็นกระสาว่าแต่ตาสั้นไอ้สัตว์
เนโฮฟาทูราปะทะผีพรายน้ำ คนหนึ่งก็เบียวคนหนึ่งก็ปัญญาอ่อนไม่ลงทุน
มึงไงควาย
ควาย
มึงอะควาย
มุงจะไปปราบจระเข้หรอไกรทอง
ไม่ได้จะไปปราบจระเข้ กูไม่ได้จะไปปราบจระเข้น้อง
เตือนภัยใครจะทำงานกับลุงเอนะครับในดูแอดนายเป็นตัวอย่างเริ่มบ้าด้วยกันละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลานลุงตังเบ้คอุย
ไม่ใช่ครับ
โดเรมอนปากี
มึงอะโดเรมอนปากีเหี้ย
อวตารบ้านพ่อบ้านแม่มึงอาศัยร่างสีตาลามก
ดอก กูไม่ได้ขอเป็นอวตารมึงดูผิดเรื่องเลยเหี้ย
แต่งอสูรข้างขึ้นได้ข้างทางไอเหี้ย ภาคนี้ทันจิโร่ตายครับเพราะทนกลิ่นอาคาสะไม่ได้
ทำไมอะ ไม่ใช่ทันจิโร่ตายเพราะเหม็นเปรี้ยวไม่ใช่นะครับ
ลงทุนอยู่นิดนึง
<laughs> กูแต่งกันสภาพนี้แต่งคู่เลยมึงยังพูดว่าลงทุนอยู่นิดเดียว กูแต่งมาสองไอ้เหี้ยนี่ก็นั่งหัวเราะอย่างนี้ไอ้สัตว์มึงคีบลูกหน่อยนั่งหลุดอยู่นั่นไอ้สัตว์จ้างมาขำหรือไงมึงเนี่ย
นี่รองานที่นาย อย่าเข้ามาหนูมีผัว
เออกูไม่กลัวหรอกมึงมีผัวเรื่องของมึงกูก็มีผัวเหมือนกัน อ้าวกูพูดตรงๆนะไอ้ตัวข้างหลังกูเนี่ยไอ้สัตว์ทันจิโร่เพิ่งสั่งไง
เบียวลูฟี่ดูดม้า
ลูฟี่ดูดหมาโพ่มึงเอาดีๆดิ
ลุงเอวันนี้มีเรื่องแฉเป็ดไทยใคร
ครับ ช่วงนี้กลัวยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับอย่าให้กูไปแฉใครเลยนะครับช่วงนี้นะครับยังไม่เชื่อ
และนี้นะคะคือทันจิโร่และอาคาสะที่เลิกกระซวกกันแล้วหันไปจิบรีแทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบวมเบียร์อวตารขับวิน
กูจะรั่วอวตารขับวิน
ไอเหี้ยสองตัวนี่ถ้าตบ
กูไม่ไหวเลยอีอวตารขับวินนี่
แต่งอาคาสะได้จะทิงจา
ไม่ได้จ้าจริงจาครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลายอาคาหุ่นอาโปกังฟูแพนด้าหน้าอาหวังหลังอากงทรงอาแปะ
โอ้โห
สถาน
หุ่นอโปพ่อมึงท่าหน้าคง ดูมันดิ
เหลืองชวนชิมขำกลิ้งลิงกับหมาตัวเอี้ยไรอ้วน
ไม่ใช่ขำกิ้งนี่กับหมาครับ
single phase คือระบบไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้าซ่องเซอนแจเพนไฟฟ้ากระแสเอซารับและมีความแดนไฟฟ้า 250-350 พิฆาตสีกาก F
ไม่ใช่ดาบพิฆาตสีกากอฟครับ
ไม่
น้อง
เดี๋ยวนี้ไปติดลงทุนซะแล้วนี่อ
น้อง ไม่ใช่ดาบพิฆาตสีกากอฟนะครับ ไอจีกูโดนแบนลุงเอลง ลุงเอลงยาว่ากูป่วยอ่ะไอจีอ่ะใน story อ่ะว่าลุงเอป่วยแล้วกินเนี่ยเขาแบนกูเขาบอกกูลงยอสตเขาบอกกูลงสิ่งผิดกฎหมาย
R I E S ยังจะเบียวไม่เลิกเครื่องหมายสี่
กูจะรั่วเลยเฮียแบนกู3 วัน ห้ามแชทกับใคร
ติดหล่อ
ติดหล่อพ่อมึงเห็นแต่ลูกตาอยู่แล้วเนี่ยบอกติดหล่ออีเฮียน้อง
อาคาสะพันทาง
มึงอาคาสาพันทางนี่
แต่งอาคาสรือลูฟี่เผือกครับ
มึงดูยังไงลูฟี่เผือกน้อง มันมีด้วยลู กูจะรั่วลูฟี่เผือก
มุงไม่น่าทิ้งทุกอย่างมาเลยนายถ้ารู้มุงจะแปลกไปขนาดนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอพอได้ไอนายพอเลย สีแว่นตกโดนฟันหรอครับ ทันจิโร่ผมเป็นซึมเศร้าหรอครับ
มึงไปนั่งหลบมุม เขาบอกทันจิโร่เป็นซึมเศร้าอ่ะ
วินมอไซค์ศาลายาประทะไรเดอร์ศาลายา
อะไรของมึงน้อง ไอ้นี่ <laughs> วินมอไซค์สารยาปะทะไรเด้อสารยา
สวัสดีครับแอนข้างขึ้น
มึงอย่าแย่งลูกค้ากู
มาก่อน
ได้ทางแยก
มึงแย่งลูกค้ากู
มาก่อน
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสมุมไบ
กูบอกหลายครั้งแล้ว
มันที่ผมมาก่อนเขาเรียกผม
มึงอย่าข้ามเขต
วันนี้อาคาสะขับวินพาทันจิโร่ไป
ผมมาก่อนเขาเรียกผมเขาไม่ได้เรียกคุณ
มันเลี้ยวผ่านแอปก็จริงแต่มึงอย่าข้ามเขต
ศรีธัญญาหรอครับ
อ้าว ก็เขาเรียกผมให้ทำไงคุณ
ลุงเอร้อง
ผมมันเสียเป็นป้ายเหลืองของผมป้ายเหลือง
ผมป้ายเขียว
ป้ายเขียวบ้านพ่อมึงทำไมมีเป็นป้ายขาว
สวัสดีครับดร.อากัสบอกทันจิโร่หน่อยครับว่านายนำมาเป็นอสูรข้างเปรี้ยวที่3กับชั้นสิ
ผมป้ายขาว
นายน่ะ
มนอสูรโลหิตวงจรเปรี้ยว
มาเป็นอาศูนย์ข้างเปรี้ยวกับฉันสิ
ได้ข่าวว่าอสูรข้างขึ้นตัดคอไม่ตายงั้นลุงลองปาดคอหน่อยเผื่อฟื้นฟูเหมือนในเรื่อง
มึงจะชักแต่ดาบมึงมีควับไม่ได้เลยไอ้สัตว์ มึงจะ จำไอ้สัตว์จำมาบทเดียวเนี่ยพูดอยู่นั่นนะหน่อยเอาอุตส่าห์ยืนแล้ว
กูบอกแล้วให้ปรับภาพ 18 10p
เอาเหรอ บวนท่าที่หนึ่ง
เออย่าบอกนะสีตัวแบบนี้ผมสีนี้ชาวนา
ระบำเพลิง แกไม่รอดแน่ อากาสะ
เนี่ย
บ้านเฮาถาม
จำ มา
จำมาแค่นี้
ไอข้างหลังสิเต็มใจแต่งมาอวตารซึ้งในพระธรรม
ท่อนเดียว กูไม่ได้อวตารบวชน้อง
โง่ไร้ขอบเขตเปรตไร้บิดาบาซ่าเขมร
กูไม่ได้อวตารบวชไม่ได้อวตารซึ่งในพระธรรมน้อง
อวตารขโมยจีวรพระมาใส่กับทันจิโร่วิปริต
กูไม่ใช่อวตารขโมยจีวรพระน้อง
หันไปส่งสายตาแบบยั่วๆให้ทันจิโร่หน่อยครับ แอดนายลงทุนมากครับมันก็เดินเดินนอนนอนของมันอยู่ดีๆพวกมึงก็สรรหาเอาปากกาเมจิกไปรุมเขียนมัน
เดี๋ยวกูไปดันโปรเจกต์นี้ให้ เอา กูเป็นหมาเนี่ยมึงลองนี่
ครับไม่สแกนก็ได้
อ่ะ
คน
แต่อย่างน้อยขอดูทันจิโร่สู้กับอาคาสหน่อยขอแบบมันๆ
ไม่ใช่ กูเห็นผมทรงผมนะกูนึกถึง ตอนนี้นักร้องที่เขาเป็นกระแสอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
ดาบพิฆาตกระปู
ฉันทำเธอ ยืน
ลิตเติ้ลจอห์นเหรอ
ไม่ใช่ดิจอนพ่อมึงเถอะ คนเลี่ย
แต่งอสูร
อ๋อ
ดีดกีตาร์ด้วย
ข้างขึ้นได้ข้างคกหมกพิษเปรี้ยว
ส่งท้ายท้ายปีก็โชคไม่ดีความรักของเราไม่มีชิ้นดีเธอลืมมัน
ทักทายผมยัง ผมทักทายเหมือนกัน
สวัสดีครับ
แล้วใช่หรือเปล่า
รักลุงเอนะครับอีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอรักผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจำได้ใช่ไหมลุง
ลืมแล้วใช่หรือเปล่า ว่าเรา เคยรักกัน ใช่ไหม
อาคาสัตว์ตัวนี้จะวิ่งหนีทันจิโร่ทันไหมครับ
ขอสคริปต์ทำเสียใจหน่อย ขอบคุณที่ผมทำให้คนเสียใจ
เมื่อไรจะได้ดูเอเป็นเพนกวิน
ขอโทษ ที่ผมทำให้ทุกคนเสียใจนะครับ
แต่หัวใจเพลงเศร้า
หัวใจเพียงเศร้า
ก็คือยังเป็นหัวใจเพลงเศร้า
ลงทุนมากลุงลงทุนครึ่งหน้าครึ่งหลังไม่ลงทุนทาหลังบ้าง
ก็ยังเป็นหัวใจเพียงเศร้า
นั่งไป นั่งดีกว่า
ลุงเอครับแซลมอนติดคิ้ว
ดุกดิกดุกดี ไม่ได้แซลมอนติดคิว
กริ๊งกริ๊ง
นะครับฮัลโหล
ลุงเอเหมือนดอกทานตะวันท่ามกลางความเฮ่งเร้งเลยนะครับ
เฮ้ย ทำไมอะเบ่งบานเหรอ
เหลืองผมดูลุงเอหุบยิ้มไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยทำไมอะ
ผมฟันเหยินลุงครับยิงฟันหน่อยลุงผมถามจริง
ถามจริง
นั้นฟันหรือหัวยามานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันผมยามา
โอ้โห ฟันหรือหัวยามาเอาอีเหี้ยมึงถามอีเหี้ยอะไร
ออน
มึงเปรียบเทียบฟันกูกับหัวยามาเอาอีเหี้ย
แต่งตัวงี้ในฐานะชาว
อ่ะ
LA ผมขอชมเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า
เฮ้ย ว่า
Dog for Mother You เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
Dog for Mother you
หมาสี่แม่มุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม LA คือ101
Dog for Mother you นะครับ
ใช้บริการเรียกได้นะครับ
แม่มึงนะครับ
ไอข้างหน้าขับวิน
ด่าเป็นภาษา LA
ไอข้างหลังขับแกร็บคนกลางซึมเศร้าหรอคะ ไม่ได้ดูวันพีซนานจินเบกินลูฟี่ไปแล้วหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อลูฟี่ร่างซูโม่
ไม่ได้จินเบกินลูฟี่เข้าไปน้อง
สภาพนี้ไม่น่าใช้ปราณวารีหรือปราณตะวันน่าจะเป็นปราณยาอ่อนมากกว่า
มันนั่งจกส้มตำ ครับ
สวัสดีครับไอฮีเอบีโอเมืองไต
เฮ้ย
รายา
คุณผู้ชม
ตอนก็มินด่ากู
ว่าคิดหน่อยกินอะไรดี
ใส่แว่นเหลืองเย็นฟันเลยนะลุง
มึงกินให้เคี้ยวให้หมดก่อนไอ้เหี้ยมึงเดี๋ยวกูจะรู้เรื่องกับมึงเดี๋ยวกูร้อยอย่างน้ำลายลงก่อนไอ้เหี้ย
ปิดปากแล้ว
กูเขาจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย
จะรั่วกับทรงผมคนข้างหลังนะคะลุง
ไม่ได้ทันจิโร่รถล้มครับ อะไร
ทรงผมคุณข้างหลังไหนวะ
พิจารณาวุธมา
ตำรวจมา
ลุงเอครับลุงเห็นทันจิโร่ชักดาบแล้วนึกครื้นใจชักคู่เหวยให้ทันจิโร่ให้น้ำแตกแทนบ้างไหมครับ
น้อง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 ชักขวยพ่อมึงเถอะจิโร่ชักดาบให้กูไปชักขวย
ภูมิใจมากผีพรายกับสาหร่ายทะเล
พี่พายกับสาหร่ายทะเล ขาดอยู่นะครับ
ประสิทธิ์โชคสร้างตัว
ไม่ใช่ประสิทธิโชค กูจะรั่วประสิทธิโชคสร้างตัว
หัวเดือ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  แอดนายแต่งเป็นแก้วสังกะสีหรอครับลุง
เอาสังกะสีดิน้องบาง
ฮะ อะไรอะ
น้องบางจังสี
อันนี้อาคาสหรืออุจจาระครับ
ที่จังสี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 ที่จัง
ลุงเอครับเมื่อวานผมไปตัดผมมาครับลุนก้านักเรียนผมมันยอดมนุษย์ไหมลุงว่า
ทำไมอ่ะ
ข้อสอบมี20ข้อมันกากระดาษตอบ40ข้อสงสัยกาเผื่อปลายภาคมาก็ชาไลฟ์ก็ไม่เคยเหลือให้กูละยังมาเห็นมันโตดตอนตอนตอนไอฟันรักพ่อแต่คอไว้ทุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอากาซ่าอิมหมาไอเหี้ย
จาน มึงอะฟันรักพ่อขอไว้ทุก มึงนั่นแหละฟันรักพ่อขอไว้ทุกไอเด็กเป็ด
ลุงเอหลบปราณตะวันทันจิโร่หน่อยครับ
เฮ้ยปานตะวันตะจิโร่แปลมาไปแล้วบท ท่องมาบทเดียวอ่ะ
อาคาสวิปริตจริตอัปรีสติไม่ดีคดเคี้ยวกระตอปิโดทันจิโร่ซึมเศร้าเด้าเนซึโกะ
ปานตะวัน เฮ้ยไม่ได้ ปานตะวัน ไปซะอากาศะจ้า
ดาบพิฆาตอสูรตอน จีวรที่หลวงใช้ AR มาฉีกแล้วนะ
บอกแม่มึงดิแม่
แม่ นี่แหละงานที่หนูทำ
เฮ้ยชุดแบบนี้อ้วนๆแบบขออนุญาตสตาร์ทรถไถนะครับตะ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 
ครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถไถ
ตะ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 
นี่แหละมึงเชื่อป่ะชีวิตมันอ่ะมีแค่นี้แหละตื่นมารอกินกลางคืนก็รอกินกูกินอะไรก็รอกินด้วย
เลมอนสเลเยอร์
มึงอะเลมอน
มีแต่อาคาสกินเลือดนี่กูต้องเจออาคาสกินลาบกูจะหลุด
เคยเจอแต่อากาศากินเลือดนี่คืออากาศากินลาบ
ปาขา
ขา
วันนี้หยอดยาเห็บหมัดยังคะ
มึงให้พ่อมึงหยอดเถอะ
ศาสตร์มิตรนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระบวนท่าที่หนึ่งปล่อยกลิ่น
กูไม่ใช่หมา
แหมช่วงนี้หวานจังนะกินข้าวสามคนพ่อแม่ลูก
ไหนว่าพ่อแม่ลูกกินข้าวสามคนพ่อแม่ลูกเฮียอะไรเนี่ย
ลุงข้อ3ของคำตอบภาษาไทยครับลุงเคยคิดเชิง
ข้อสามของคำ
เอาแท่งสีกา
คืออะไรวะ
รูเยาวราชไหมครับ
ลุงข้อ3ของข้อ3ของคำตอบ
เราสามารถโดดร่มโดยไม่ใส่ร่มได้
โอ้โหมึงจะทำอะไรก็ทำ
ตะไคร้ไง
เชฟวิวแมนมาใครเป็นคน
มึงหลบแต่คนดูเป็นหมื่นดูมึงกินอยู่อีก
ซุปมันดิบนะครับ
ทิชชู่ก็มีมึงขายแต่ทิชชู่อะไรก็ได้แล้วแยกมึงขายกลับมาจานแล้วมึงเดี๋ยวมึงก็กินในจานต่อ
แยกฝั่ง
แยกฝั่งนะครับ
ลุงเอาหมาหิหาตัวทำไมครับ
แยกฝั่งในจานแต่มีน้ำเขาอยู่ในนั้นด้วยน้ำซุปมี มึง
อยากเยโด
แยกฝั่งในจานเรียบร้อยแล้ว
แบ่งโซนแล้วไงแบ่งโซน
แห่งอสูรได้อีสานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝันร้ายทันจิโร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรส้มตำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวเปิดปราณวารีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกินก็เยอะเลอะเทอะชิบหาย
แต่งอสูรได้อีสาน
เอมองทำแอดนายแย่งกินเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหว
แย่งกินเลยครับแย่งกินเลยครับแย่งกินเลยครับ
ไม่รู้โซนไหนเป็นโซนไหนของมันนี่เฮีย
หน่วยพิฆาตอสูรกับเหล่าอสูรทั้งหมดตอนนี้กำลังศึกษาวิถีไทยบ้านของประเทศไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสูรไทยบ้าน
กูจะรู้อสูรไทยบ้าน
ว้าวมากค่ะไม่รู้กูดูอะไรอยู่ค่ะทันจิโร่จกส้มตำอาคาสะแทะไก่แต่เพลินมากค่ะแซบแซบค่ะ คนญี่ปุ่นบ้านมุงนั่งซิแต่ข้าวเหนียวส้มตำหรอทำไมไม่กินซูซิราเมงดีๆทางคนญี่ปุ่นรถฟอร์มูล่าวันคือรถแข่งความเร็วสูงที่ออกแบบเฉพาะเพื่อแข่งขัน
กูแบบบางทีแบบ
ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด 1.6 ลิตรปากซอยเท่าไหร่ครับ
ปากซอยอะครับถ้าใช้ปากซอยอย่างเงี้ย
นี่มันถึงขั้นที่อสูรกินคนไม่พอต้องมาล่อไก่กับมะละกอเลยหรอหรือมุซันเลี้ยงไม่อิ่มใช้ช้อนกลางสิเอดูแอดมินนายเป็นตัวอย่างสิยายนุชไม่สอนมาเหรอไองัว นั่งกินข้าวก็ได้ตังค์ไอ้เหี้ย
มึงได้ยินไหมไอ้เมื่อกี้ดูเมื่อกี้
ได้ยิน
มึงก็คือ
แต่งอาคาสะได้ลาบบลูฮาวายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรสเปรี้ยวตามธรรมชาติใต้วงแขน
ลาบูฮาวายป้ามึงเถอะ
ลุงเอเคยคิดเชิงเสาไฟฟ้าไหมครับเอ๊ะเอรูตรงเสานี่พอดีเลยควักแท่งซาราเฮโยเพื่อทักทาย
ครับ ไม่ คือนะครับ
อันนี้ปราณอะไรครับอ๋อนึกว่าปราณยาอ่อน
คือ ลุงเอเคยคิดเอกับตูเสาไฟฟ้าไหม พอเห็นเอรูนพอดีดีกว่าพักแท่งตารางเฮโยเพื่อทักทาย
กูรู้นะทำไมเมืองแต่งเป็นอาคาสะ
แท่งตารางเฮโย
เพราะเมืองมีเสื้ออยู่แล้วเอเครื่องหมาย
อะไร
แท่
สี่เหลี่ยมไม่ลงทุน
งตารางเฮโยเพื่อทักทาย
สองสิ่งลุงเอชวนหม่อมถนัดแดกมาบ้านหรอครับ
คล้ายอยู่
อันนี้ไม่ใช่หม่อมถนัดแดกครับไม่ได้ชวน
แต่งอสูรแต่เหมือนขนมไข่หงมีหูว่าแต่ไปปากซอยคิดเท่าไหร่ครับ
มึงอะไรขนมไข่หงมีหูอีเหี้ย
นายลูก แม่ภูมิใจในตัวนายมากนะอย่าลืมส่งเงินมานะแม่จะเอาไปเล่นไพ่กับแม่นุช
ไม่มา <laughs> คอมโบ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ใส่พระ
สุดยอดเลย
กินข้าวรับยอดแบบแพ็คคู่เลยค่ะว่าแต่นะคะมื้อนี้ใครล้างจานค่ะว้าวค่ะ
ค่ะ อันนี้ล้างค่ะมึงจะแม่มันทำเหี้ยอะไรเลยเหรอไอ้สัตว์ฮะทุกวันนี้มันก็แทบจะไปไอ้สัตว์ทุกวันนี้ไม่ใช่มันจะไม่ใช่กูทำเหี้ยอะไรกูแทบจะแม่งกลายเป็นกูอยากให้พวกมาดูชีวิตมันจังเลยไอ้สัตว์วันๆพอตอนเช้าแล้วไปนอนเปิดพุงอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นโทรศัพท์
เคยเห็นอสูรนั่งจกสมตำคอหมูย่าง ลุงเอครับผมรู้สึกว่าส้มตำมันจืดๆลุงเอช่วยเอามือถูรักแร้แล้วโรยลงส้มตำได้ไหมครับ
เกาพุงอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย แต่เช้าอ่ะ
ลุงเอครับ
ครับ
ไอหัวดาวไอแยดไม่ไอหน้าให้ไอคู่ไอทาออกไอไม่โอนเปียว ทุกวันนี้กูต้องมาดูไลฟ์ดินเนอร์คู่เกคางอูดสูตรเปรี้ยวเครื่องหมาย
ลุงมักโต
มึงนั่นแหละดินเนอร์คู่เกย์กลางอูตูดเปรี้ยวอีเหี้ย
สี่เหลี่ยมอีทางอบอูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอบอกมันทางอุบลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเอหัวมนคนหัวผู้เหวย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขำอย่างเดียวมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแดกอิ่มแล้วก็นั่งขำชีวิตมึงมีแค่นี้แหละ
โดเนทจากกระป๋องจีบีดสีชมพูมีจอสัมผัส
เอาตุด
เดี๋ยววันหลังจะหาว่ากับน้องด้นมีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับเดี๋ยววันหลังจะเอาน้องเขามากินข้าวให้ดูไหมก็คุยกันปกติอันนี้ต้องชี้แจงก่อนนะเพราะเขาแค่แบบมาดูงาน
คิดเชิงป๊อปเหวยตัวเองเป็นควีน
หลังบ้านให้อะไรเงี้ยเวลาไม่ได้ดูแบบทุกหมดทุกอย่างดูแค่แบบเวลาจะรับงานแบบงานข้างนอกอะไรเงี้ยแบบล่าสุดก็จะมี
คอสเป็นช้างดาวกระสลักเหรอครับ
ไปงานอะไรนะไอ้
ซาซาซาอูอาอาอา
Fantastic Four งานรอบสื่อ Fantastic Four อะไรเงี้ยเขาก็คุยให้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
เทฟวิลแมนมาไอเป็นคนแดกไก่หวัง
เฮ้ยเจวิแมน ผมเป็นคนแดกครับ
ก็ไม่ซุกมันดิบนะครับ
เฮ้ย
มึงออกไปเล่
เอาเจวิแมนอะไรกูแล้ว
ทันจิเรกับอาคากำลังประทานอาหารหมู
เป็นอะไรกู
ลุงโง่จนคู่วายขอไปยื่นเรื่องลาออกกับเทศบาลแล้วไปพักร้อนที่ยุโรปครับ รักลุงนะครับ
ไอสัตว์ตายเป็นพักร้อนที่ยุโรปเลย
ลุงเอ
มึงเรียกทำเฮียอะไรกูลืมชื่อกูเหรอน้องอยู่ดีๆลุงเอไม่รู้จะโดนเด็ดเฮียอะไรลุงเอ
ลุงเคยได้ยินไฟฟ้า single phase จนนึงครึ้นใจไปเปิดซิงเสาไฟฟ้าให้จบไปไหมครับ
ไอพ่อมึงเปิดนะครับเปิดซิงเสาไฟฟ้านะครับฟัง single phase ทุกวัน
ซิงเกลเฟสเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้กันทั่วไปในบ้านเรือนโดยมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่
บ้า
220-230 เดี๋ยวนี้จีวรพระมีแบบแขนกุดแล้วหรอครับ
กูจะรู้ว่าชีวันพระแขนกุด
นอนตากแอร์อยู่หน้าเซเว่นก็ดีอยู่แล้วลูกเอ้ยไม่น่าเดินไปในวงเล่าให้เขาเอาปากกามาเขียนเลย
กูไม่ใช่หมาโดนทาสีไอ้เหี้ย
เขาเบิ้ลรถเอเบิ้ลข้าวเขาหลายใจเอหลายจาน
หมดครับ
ลุงเอครับ
เพิ่มบัฟไง
ครับ
เอาส้มตำทากูเอแล้วซอยดักแอดนายหน่อยครับ
เก็บไว้พ่อมึงทาเถอะไอ้เด็กเป็ดมึงทองทายกูดูก่อนไหมเล่าเอา
หยุด ยกมือขึ้นคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดคุยคุณ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ น้องไม่มีหลักฐานมันนะครับ
ชาชาชาแชนก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันเสียวฉันก็เสียวดาเป็นหัวดอ
ฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันก็
ทันจินุยกับอาคายแยก
นะครับ
ลุงเอน้องด้อนมาดูหลังบ้านเหรอ
ใช่ครับ
ผมก็มาดูหลังบ้านที่อุบลลุงเผลอหยิบส้วมติดมือมา
<laughs> นะครับช่วยกันดูหลังบ้านกันเนาะสู้กูเยอะ
ด่าไอ้ลักหน่อยครับมันเบียวงูเป็นตัวเป็นงูไล่ฉกเพื่อนทำมือเป็นงูฉกเพื่อน
มึงปัญญาอ่อนเลยเฮียไปกูคืองูกูคืองูไอ้
โดเนทจากเด็กมัธยมอยาก
เป็นอะไรอะมึงปัญญาอ่อนแล้วเนี่ยกูคืองูกูคืองูกูจะฉกมึงอย่างนี้หรอ
เมื่อวานปรับโดพงยอดไม่ถึงนะเอ
มึงสมควรโดนด่านะมึงสมควรโดนด่านะไอ้เหี้ยเด็กเปรตเมื่อกี้กูคืองูกูคืองูกูจะฉก
กูเลยวะ
ป่าค่าป่า
มึงกูจะฉกมึงนะ
ลุงเมื่อ5 วันที่แล้วเห็นเป็ดบอกพบสตรีมเมอร์ชื่อย่อเอที่ผับแถวศาลายาพร้อมกับสาวนี่จริงไหมครับ
ไอเป็ดอย่าให้กูพูดบอกมันแค่นี้มันรู้อยู่
อาคาสขับวินแล้วหรอคะ
บอกเป็ดว่าจะให้เอพูดไหมแค่นั้นแหละเวลาเจอเป็ดอะ
ออาคาเซาออาคาเซาออาคาเซาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุซันฟันผูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันจิโร่หัวดอหัวดอ วันนี้แอดนายพาน้องมากินไก่เหรอครับหรือต้องพาไปกินในน้ำ
เก้าเหรอ มึงใช้คำว่าพาน้องมึงใช้คำว่าพาน้อง
ลุงเอครับชอบกินไก่ไหมครับชอบมากไหมครับชอบมากก็ลากไปกินในน้ำเลยครับ
มึงเห็นกูเป็นตัวอะไรเฮียชอบครับ ชอบไก่ เอ้าทำไมมึงโดนเรื่องเดียวติดกันเลยวะ
จีบีดดีจริงๆค่ะหนูกินแล้วทำหกใส่แค่รวยหนูตอนนี้มันยังแข็งตั้งแต่เดือนที่แล้ว
เฮ้ย มันไม่ใช่เยลนะคะน้องมันไม่ใช่เยลมันไม่ได้ตั้งขนาดนั้นนะคะ
เพิ่งมาดูครั้งลุงเอครับโดนรถ10
ครับ
ล้อเหยียบเหรอครับทำไมหน้ามีแต่รอยล้อแถมขี้แตกด้วยเห็นเหลืองๆในปาก
รอยยาง
โอ้โห
มันบอกว่าวันนี้จะมาชิวๆแต่กรูก็ไม่คิดว่ามันจะชิวขนาดนั้นนี้ล่าสุดตบด้วยของหวาน
รอของขวัญมาส่งอยู่
พี่เอิญเชลดอนผมมาไหมครับคิดถึงครับเหมือนขาดอะไรในชีวิตไปงืออ้วนน
พ่อมึงเถอะ
ลุงครับลุงครับผมสงสัยทำไมเราไม่ส่งยานอวกาศไปสำรวจดวงอาทิตย์ตอนกลางคืนครับขอสาระ
ให้พ่อมึ งสำรวจนะที่ตอนกลางคืนนะ
ลุงควายใส่บิกินี่หน่อยดาบพิฆาตราดไม่ลงมีคำคมให้ครับกระจูดดูกระจกซุกเมกระดูดครูไว
มึงลาออกได้สัตว์จะเรียน มึงไปโรงเรียนไปแล้วมึงยื่นไปเราไม่ต้องลื่น มึงเอากระเป๋าทุกอย่างมึงกลับมาแล้วอยู่บ้านไม่ต้องเรียนแล้วไอ้เหี้ยให้พ่อมึงไปนะครับสำรวจอาทิตย์ตอนกลางคืนมึงเลิกเรียน
เห็น ทันจิโร่ถอดวิก ลุงเอนี่เมสซี่นะฉันขอไข่ออ่าง300ทรูฉันจะเอาไปซื้อรองเท้าใหม่ฉันจะไปเตะก้านคอพ่อมุง
แต่การคอพ่อน้องไม่ใช่แต่การคอพ่อกูอีอะไรกันวะ
อันลุงครับทำไงดีครับน้องชายผมมีปัญหาด้านการได้ยินผมฝากซื้อเฟรนช์ฟราย2ชุดมันได้เฟรนช์บูลด็อกมา2ตัว
ทำไมอ่ะ
คอสอสูรข้างขึ้นได้อสูรข้างทาง ถ้าเออามือในมาแนบหูเอจะได้ยินเสียงครับปะปาปะปาปะปา
เสียงอะไรวะ
ลุงเอแต่งเป็นตัวอะไรค่ะ
คุณลุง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 
เกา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 ขึ้นขายังจะแดแรกไก่
เกาละติง
ไอเหี้ย
เอาอีกสัตว์
ลุนก้าครับดีใจกับผมหน่อยครับผมสอบแล้วได้เอ
ครับ เออะไรอ่ะ
หมายถึง hunter rank A ครับมาเลยพวก monster กระโจก
ฮันเตอร์พ่อมึงไปไอ้ควายได้เอฮันเตอร์พ่อมึงอ่ะเด็กไทยเจริญแล้วไอ้สัตว์ต่อแรงฮันเตอร์กันอยู่นั่นน่ะ
ขออนุญาตสตาร์ทรถไถอินเดีย เน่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 หาดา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 ต่อแอต่อแอ
กูไม่ลงไปน้องกูไม่เอา ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันหลุด รถไถอินเดียพ่อ
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับเดือนหน้าผมผ่าตัดต่อมทอนซิลกลัวจะอมคู่เหวยลุงไม่ได้ครับ
ครับ น้องมึงอย่าจังไรกันสักทีเถอะว่า
ลุงเอมาขอนแก่นวันไหนครับ
น่าจะ23 สิงหา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค่ถามเฉยๆยังต้องโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำถามละ20เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมมอหิวยอด
ไม่ใช่เนี่ยมึงคิดดูดิ
ครับตอนผมเด็กๆเอาทองแท่งมาลองถามตู้เย็น
มันไม่ได้ถามเลยนะลุงเอ ซื้อฝากผมหรือเปล่าหรือกูเก็บไว้กินอะไร เหลาของตัวเองแล้ว
ไอหน่องราชาอ้วน
มึงเชื่อไหม
เอ้า
นี่แหละมันอัตโนมัติเห็นป่ะมันไม่ถามสักคำเลยนะว่ากูจะเก็บไว้กินรอบดึกหรือเปล่าหรืออะไรห่อรอแล้วมึงเหลือเชื่อมั้ยล่ะ
โอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอา
เหลือเชื่อป่ะอ่ะมึงดูดิ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงโอไซ 29
เออแล้วสรุปของผมไหม
ฮะ
กินได้ไหม
มึงเพิ่งจะ
ลุงเอครับแก้ปัญหาการลงไปเอาข้าวด้วยการเป่ายิงฉุบกับแอดนายสิ
คิดตกลงผมกินได้ไหมเนี่ย
เออ
ครับ
นี่แหละ
กินได้ไหมล่ะ
ลืมบอกใครชนะ 18
มึงไม่ต้องถามแล้วแหละไปมาพิธี
นี่คือโชว์สารคดีคุกวัยฝึกกินข้าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหูรูดไม่ดีคลี่เลยจะเอ
มึงนั่นแหละไฟฝึกกินข้าว ไอ้ยี่นี่ก็ขำไปหมดเวลาเขาด่ากูเนี่ย อีสัตว์
กินข้าวครั้งนี้
นึกภาพตามไง
มึงไปนึกภาพหาพ่อมึงเถอะมึงนึกภาพกูเป็นควายเหรอ
สนับสนุนโดยส้มตำปลาป้าแช่มที่รสปะล่ำปะแล่มนั่นที่ฟันป้าเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอครับผมเครียดมากครับรู้สึกว่าเตรียมตัวมายังไงก็สอบไม่ผ่านแน่เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสอบจูนิน
แล้วขยันนึกเนี่ย ครับ เป็นอะไรอ่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะสอบฮันเตอร์มึงสอบจูนินมึงไอ้เหี้ยกูจูโดกูยังไม่พูดเลยมาซื้อตอนเนี้ย
ไอติมไผ่ทองของไม่กินน้ำร้านมีความรักหรอครับ
เนี่ยมีความรักก็มีไม่กินไปกินไม่เฉย
หึ
เขาต้องออกสำเนียงให้ถูก
อ๋อ
ไอติมราคาเท่าไรครับ ชาไทยมีให้แดกไม่แดกแดกชาจีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียชาติเกิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนรคุณแผ่นดินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขายชาติให้จีน
กูแค่กินมิชัว
เช็ดเข้ทานอสออย่างแก่
กูขายชาติให้จีนเลยไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อแดกชานมแก้วเดียวกูเหลือเชื่อกูแดก
วันนี้ศูนย์สุกรโลกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบื่อเนื้อมนุษย์
มีเฉือ แก้วเดียวบอกกูขายชาติ
ผมอยากกอมของลุงครับผมผ่าตัดซี่โครงพร้อมจูนคอลึกแล้วครับ
กูจะรั่วจูนคอลึกมาแล้ว
สี่เหลี่ยมอาคาสแดกเรียบ
ครับ
บ้านไม่ใช่ห้องซ้อมตลกนะคะกินข้าวกันเงียบๆบ้างก็ได้คนอื่นเขาก็อยากพักผ่อน
ไปผูกมิตรข้างบ้านไว้หมด
ช่วงนี้ลุงเอหล่นหุ้นเกี่ยวกับทองคำหรอครับ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เห็นสะสมในปากตั้ง32แท่ง
ลุงยังไม่ได้สะสม
ฟันเคลือบขี้
มึงเลยฟันเครื่องขี้เหี้ย
ลุงเอครับให้กำลังใจผมหน่อยครับพ่อผมทิ้งผมไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผมคือลูฟี่พ่อเมืองอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกงยูหรือกงเต็กหวย
กินชานมแก้วเดียว เฮ้ย เอา น้องลูฟี่ด่าพ่อกูเฉยเลยเนี่ยกูยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆละลองอธิบายเรื่อง single phase หน่อย ฟันเรื่องฟันเรื่องฟันเรื่อง
นี่เดินเรื่อง
ขอกำลังใจจากลุงเอได้ไหมครับคือพรุ่งนี้ผมมีสอบเครียดมากๆนอนไม่หลับเลย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นกำลังใจนะครับ
สอบปากคำ
นั่นนะ
ไปเวติดหล่อซะแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนมีความรักก็งี้
ยังไม่หายค่ะขอบคุณน้องติดหล่อพ่อมึงเถอะสภาพกูนี่เหี้ยบอกติดหล่อ
มีอาคาสะก่อนมุงจะไปหาทันจิโร่มุงไปหาทันตแพทย์ก่อนเหลืองจนมุกกันคิดว่าเป็นดวงอาทิตย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาคาสะฟันเหลือง
เดอะโฟมัม อะไรอ่ะ
อาการสาก่อนมึงจะไป
เราะย่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทางแยก
ก่อนมึงจะไปหาทันตแพทย์ ไอ้เหี้ยไปหาทันจิโร่มึงไปหาทันตแพทย์ก่อน
ไอแฮกเป็นสปอนแต่ลุงเลือกที่จะกินชาจีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงดอมมันขมคอ
ฟันเหลือง อ้าวก็ไม่หันแม่นไง
ลุงเอทำไมเวลาจะโดเนทต้องยืนยันตัวตนด้วยว่าเป็นมนุษย์ครับผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับทุกคน
คนนี้อะไรติดลุงเกิด ไม่เขากลัวมึงเป็นโรบอทน้อง
ลุงเอขอบดังสุภาษิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขี่ช้างจับควย
จรันอะไร
อะไรอ่ะ
ชักว่าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำลดตอผุดกางเกง
ไม่รู้อ่ะ จรันคืออะไร
จรันไงก็คือจรัน
หลุดหัวดะโผล่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควยโผล่ให้รีบชัก
น้ำลดต่อผุด น้ำลดต่อผุดเกงหลุดพุทธโผ
ไอเอกูถามจริงๆมารึงรำแบบอาคาซาให้ดูทีครับไม่เหมือนเลิกโดเนท
น้องเขาทำยังไงวะภาษาดูมาป่ะ
วันที่ 23 ผมควรจะไปเยี่ยมครอบครัวที่ไม่ได้เจอมานานหรือมาสูดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวของลุงดี
ไม่รู้
กินข้าวยังอาบน้ำแล้วหนังสนุกอากาศร้อนมาก ลุงทำไมลุงหน้าหีจัง ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผมเกือบสอบใหม่ผ่าน
แบล็คแพนเทอร์เหรอ
สอบคัดเลือกลุงเอครับวันนี้ผมเครียดมากเลยผมต้องขึ้นไปรับตำแหน่งที่ผมไม่อยากเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำแหน่งโฮคาเงะ
ครับ ทำไมอ่ะ เฮ้ยตำแหน่งอะไรอ่ะ เงี้ยพ่อมึงไปเงี้ยอยู่นั่นอ่ะกูก็ไม่รู้ใครถามเหมือนกันรับตำแหน่งควงเงี้ย
ใครถาม ออฟติมัตไทยใส่ชุดพระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออโต้บทรวมพลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออฟติมุมไปอูอูอาอา
ออปติมัสพามใส่ชุดพระบวชพ่อมึง
วันนี้ไปซื้อมือถือกับพ่อเขาถามว่าน้องเป็นคนใช้หรอกริงกริงกริง ลุงจะรับสายทำไมผมแค่จูงเพื่อนลุงเอหมากินหญ้าเฉยๆแล้วกระดิ่งที่คอมันดัง ลุงเอผมเครียดมากไม่รู้จะแก้ไขปัญหาได้ยังไง
ครับ เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยปัญหาต้องมีทางออกนะน้อง
ผมรบกวนให้ลุงวิ่งมาชนมีดที่ผมถือที
มันเครียดมากให้กูวิ่งเอาหัวไปชนมีดมันหน่อย
ลุงกินแล้วอร่อยไหมครับ ก็อร่อยอยู่แล้วสิเงินคนดูทั้งนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอิ่มจังตังอยู่ครบ
มันถือเฉยๆ มันเครียด ลุงผมเครียดไว้เฮียเข้ามาหน่อยดิ
เบียวไกรทอง
ให้กลัววิ่งเอาหัวไปใส่มีดมึง
แต่งตัวแบบนี้ชัดเลยผมแมนยูเสื้อโงกุลหน้าแมนซีฟันดอทมุน ลุงเอครับทำไมลุงเอคอสครึ่งครึ่งกลางกลางทำไมไม่คอสอาคาสะทั้งตัวเหลือฟันเป็นบับเบิ้ลบีทำไม
ทำไมอ่ะ นะครับยันพี่
โมมา
นะครับไม่ดันไม่ขอทั้งตัวฮะยิงฟันเป็นบับเบิ้ลบีไว้ซะแล้ว
เหมือนนะ <laughs> ว่าบีมันเหมือน
ลุงลุงลุงคุยไร
คล้ายๆไงแต่ไม่เหมือนอ่ะคล้ายก็ได้
มึงไงสัตว์ฟันมึงไงเฮียแม่ง
เอ้าใครเหลือว่ากันแชท
ลุงเอคะช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะไม่อยากให้ลุงเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของหนูหนู56
ไอ้เหลือง
ไอ้สัตว์
ลุงไหวปะ
แม่งฟันแถวตอนนี่เฮียเนี่ย
ลุงเอคะเล่นเกมกาติกโฟนหน่อยได้มะลุงเล่นว่ากับคนดูน่าจะหาน้ำตาแตก
ฟันเดินต่อแถวเขามีแต่ฟันเรียงหน้ากระดานนี่เฮียนี่ฟันแถวตอนแม่งเรียงแบบ เดี๋ยวนะพอกูทักอย่างนี้บอกกูบูลลี่
บอกรักอิทิให้หน่อย
แต่มึงเชื่อไหมกูโดนตั้งแต่โดนแรกยันจนมาตอนเนี้ยมึงไม่เป็นอะไรแต่ของมันทักกูคำเดียวกูทักมันคำเดียวบูลลี่
อ้วนสองคน
กูกลายเป็นบูลลี่กูบอกแค่ฟันแถวตอนฟันแถวตอน
หมอพรทิพย์มาสาธิตแต่งหน้าศพหรอคะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หมอพรทิพย์อันนี้ไม่ใช่หน้าศพนะคะอันนี้เข้าใจผิด
เย็ดแม่กูโดเปลายบัตไม่ส้นจ่ายเลเครื่องหมาย
เหมือน
อันนี้
สี่เหลี่ยมตัวเหม็นสาบปราบปีศาจเหม็นเปรี้ยว
เอาวันนี้พูดที่วันนี้เราก็จะมา วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าศพ
วันนี้ก็
พี่นายหน้าเหมือนโทนี่กักกะโปมากเลยค่ะหล่อที่สุดค่ะ
จะมาแต่งหน้าศพกันนะครับก็นะฮะ จะมาสาธิตการแต่งหน้าศพนะฮะก็ นี่คือศพของเราหมอพรทิพย์
วันนี้ทิพย์
รับสมัครพระเอกหนังจีนครับชื่อเรื่องจอมยุทธมุดรูเกิด
วันนี้ทิพย์จะมาแต่งหน้าศพให้ทุกคนดูนะคะก็
มึงอย่าเดี๋ยวมึงหัวเราะแล้วน้ำลายลงหน้าหวีอันนี้แต่งเป็นวินมอไซ
เอ็กงานถามผมว่ามี all member ไหมแสดงว่าเขามีใจใช่ไหมครับ
ค์ โซดาป๊อป ไม่ใช่ อินเนโซดาป๊อปมารับวินนะครับไม่ใช่นะครับ
โดยตอน 21:02 น.
อินเนโซดาป๊อป
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่นกเสื้อเขียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่นุชเสื้อส้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโนอัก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 คุย
ที่นั่นเจนกีก็ ไม่เจนกี โซดาป๊อป โซดาป๊อป อีพี่นี่คือในชี
ชอบจังเลยค่ะผู้ชายกินเก่งน่ารักจ้ำม่ำ
พี่นี่ชีในกี เอ้ย
หมายถึงแอดนายค่ะ